เฮ้ยทำไมชื่อไม่เปลี่ยนอ่ะ เฮ้ย พี่ชื่อ The Takluz ไม่ใช่กอล์ฟทันเดอร์ The Takluz ไม่ได้ละ พี่ต้องให้ AI Gen หน่อย โดลานคลักส์ เอาหน้าผู้ชายไปใส่ ในหน้าคลักตัดต่อให้เหมือนคลักเป็นหน้าคน ผมเป็น AI ผมเครียดนะเจออย่างนี้เดี๋ยวเราใช้ AI สองตัว เราใช้ตัวนี้ก่อนตัวแรกเพื่อมันตัดต่อ นี่พี่ได้แล้วนี่เป็นไงหน้าพี่เนี่ย <laughs> แล้วก็ใช้ AI ใน Canva ที่ชื่อว่า Face Swaps แล้วก็เลือก New Face รอ original ก่อน
เริ่มลืมคนเก่าอย่างน้องแซดได้ทีละนิดแล้วนะครับ
What the fuck ไม่เราเอาหน้าพี่ก็ได้ เอาที่พี่เคยทำก็ได้ มันคืออะไรวะเนี่ย มันไม่ใส่แว่นว่ะแชท
ไม่ใช่นกสองหัวแต่เป็นคลักสองหัว
มันไม่ได้ใส่แว่นว่ะ ทำไมอ่ะ ให้ GPT ใส่แว่น เดี๋ยวมันไม่เหมือนอีกอะ อันนี้ไข่ปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยนี่เหมือน ได้อยู่ปะทำยังไงดีวะ มันไม่เหมือนนะแล้วไอ้นี่ตัดต่อแบบเหมือนไอ้นี่เลยอะเทนส์อะ แล้วแค่ต้องเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆวะแชท คือหน้ามัน base หน้าพี่แล้วมันหน้าพี่มันใหญ่ปะ <laughs> มันก็เลยแบบทำโดรามาหน้าใหญ่ไปด้วยเว้ย
กสิกรติ้ง
มีปะ โดราน
พี่ไปเอารูปจากพินเทอเรสสิ
โอ้โหมันเอายากอะ เฮ้ย เฮ้ยพี่ชอบดีว่ะ โอเคได้รูปปิดแมปละโอเค เรียบร้อย เฮียใครมาดิ